ดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคน เราไม่ค่อยได้ทำคลิปตอนบ่ายมานานมากนะคะ เนื่องจากว่านุ่นก็ไม่ค่อยมีเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสุขภาพปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอประทานอภัยก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ อาทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยว่าบ่ายนี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันขอเวลาปรับสมดุลชีวิตหน่อยได้ไหม ช่วงนี้ชีวิตของฉันมันปรับอะไรยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากให้เธอรู้ว่าฉันเองเนี่ยยังอยากไปต่อกับเธอมากๆนะ ไม่ได้อยากยอมแพ้ ไม่ได้อยากไม่มีเวลาเลย แต่ตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆ ชีวิตมันเจออะไรที่มันเหนื่อย เธอรู้ไหมว่าแต่ละวันฉันต้องเจออะไร เจอคนใส่หน้ากาก เจอคนไม่จริงใจ หรือแบบฉันเองต้องไปใส่หน้ากาก โอ้เลเวลที่ร้อยเพื่อให้อยู่กับสังคม เพื่อให้อยู่กับสิ่งที่เจอ เพื่อให้ปรับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆได้อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเวลาหน่อย แล้วเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เจอแน่นอน เจอกันแน่นอน ฉันมีเวลาให้เธอเต็มที่แน่นอน ถ้าถึงเวลาฉันเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้จัดมาเลยพร้อมมาก เธออยากไปไหน เธออยากไปเที่ยวอะไร เธออยากไปเดทที่ไหน บอกมาได้เลย ฉันอะยอมให้เธอหมดแหละ ฉันไม่สู้เธอหรอก อะไรอะไรฉันก็ให้เธอเป็นฝ่ายชนะหมด ขอแค่เธออย่าทิ้งฉันไป อย่าหายไปไหน แค่เธอสู้ไปด้วยกัน แค่นี้ฉันพอละ ต่อให้เธอจะบ่น เธอจะว่า เธอจะงอแง ได้หมด ขอแค่อย่าบอกเลิก อย่าบอกลา อย่าหายไป แค่นั้นเลย เข้าใจฉันนิดนึงนะ ขอเวลาฉันเคลียร์สถานการณ์ต่างๆในชีวิต ให้มันปกติ ให้ให้เคลียร์เรื่องราวปวดหัวมากมายนี้ให้ได้ก่อน และฉันจะมาเจอเธอแน่นอน สัญญาเลยว่าเธออยากไปไหน เธออยากทำอะไร ฉันตามใจเธอหมด นี่คือสิ่งนะคะที่เขาฝากมาบอกคุณตอนบ่ายนี้นะคะ เอ่อ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ ธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะ เอ่อ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานเลขเก้านะคะ เลขเจ็ดนะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย